สวัสดีครับ กลับมาพบกับ MC Review วันนี้กลับมาเจอ MC ไม่เอกอีกแล้วนะครับ เอ๊ะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมฉายเดี่ยวเหลือเกิน เกาเหลากับ MC อ้อมแล้วเหรอ ใช่ฮะ นิสัยแบบนั้นอย่าไปคบครับ หยอกหยอกหยอกวันนี้กลับมาอีกแล้
ฮัลโหล
ว
สวัสดีค่ะ
เอ็มซี อ้อม
จากนะคะ Lifestyle by ออมี่
นี่นะ
เดี๋ยว แล้วเราได้เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเพจแล้วชื่อยาวไป
วันนี้เราสองคนกลับมาโคจรเจอกันที่นี่เลยเห็นไหมฮะ เราอยู่ที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อย ไม่ใช่พามห้าม อยู่ที่
มาดิฟ
ไม่ใช่เอ้ยแต่เหมือนอยู่นะ วันนี้ฮะไม่ต้องไปไกลถึงมาลดีฟเราก็เจอน้ำทะเลใสๆแบบนี้ได้นี่
ใช่เลย
เราอยู่กันที่
เกาะล้านค่ะ
แล้วก็มาที่หาดส่วนตัวครับบนเกาะล้านนะครับ เรามากันที่หาดเทียนนี
เทียนนั่นเองค่ะ
่ สำหรับใครที่อยากจะมากับเราแบบนี้นะครับบอกเลยว่าจองผ่านทัวร์ของ I Love เกาะล้านครับเขาจะมีสปีดโบ๊ทไปรับคุณถึงท่าเรือที่แหลมบาลีไฮเลย เสร็จแล้วก็จะพาคุณมาที่นี่เลยครับ มายังหาดส่วนตัวนะครับ นี่เลยก็คือหาดเทียนนะอยู่บนเกาะล้านนั่นเองนะครับ ก็มาพักผ่อนกันแบบ private แบบส่วนตัวมาเล่นน้ำทะเลใสๆแบบนี้นี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากับ I Love เกาะล้านมีอะไรฟรีให้บ้าง
เขานะคะถ้าเกิดขึ้นนี่คืออันดับแรกเลยเขาจะมีไกด์มารอต้อนรับเรานะคะและตอนขึ้นเรือค่ะเขาจะมีน้ำดื่มให้ฟรีอีกคนละหนึ่งขวดไม่พอแค่นี้เขายังมีเจลแอลกอฮอล์แจกให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขึ้นเรือตรงนี้นะ
นี่พอมาถึงนะฮะมาถึงหาดเทียนแล้วเขาจะมีเรือคายักแบบใสๆให้เล่นฟรีด้วย มี surfboard ให้ไปเล่นด้วยนะครับเป็น paddle board เนาะอ่าไปยืนแจวแล้วมาแจวจ้ำจึกกันนะ
อ่าเขาเรียกว่า paddle board นั่นเองค่ะ ตึกแล้วปีกไก่นึกถึงเพื่อนแก้ว
<laughs> แล้วก็มีมื้อกลางวันให้ด้วยหนึ่งมื้อนะครับ ก็จะเป็นสเต็กไก่ทอดอะไรประมาณนี้นี่
ว้าว ว้าว
มาแต่ตัวนะฮะ มาแต่ตัวกับหัวใจแบบนี้ แล้วก็มามีความสุขกันที่เกาะอ่ะเกาะล้านหาดเทียนตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวกิจกรรมมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ไปเลย
เดี๋ยวไปชมกันเลย
ไปเลยค่ะ
ช่วงเวลานี้ช่างดีจัง ได้นั่งชายฝั่งมองทะเล อากาศสดใสเริ่มโผล่เพลนั่งมองทะเลข้างๆเธอ ทะเลตอนนี้หมดความหมายสายตาของฉันมอบให้เธอ แก้มนิดจมูกหน่อยชวนพร่ำเพ้อน้ำเสียงของเธอเพราะจับใจ รับรู้เวลาเร็วเกินไปเมื่ออยู่ใกล้เธอ ความสวยของเธอเวลาจะนานเท่าไรไม่เคยพอ อยากเปลี่ยนเข็มวินาทีเป็นเข็มสั้น อยากเปลี่ยนหนึ่งวันให้เป็นหนึ่งเดือน อยากอยู่จนมองดวงดาวที่กลาดเกลื่อน ค่อยๆเลือนจางหายไป จะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเพราะแสนสุขใจและเพลิดเพลินได้โปรดเวลาค่อยๆดำเนิน แต่เธอเมาเกินจนหลับไป รับรู้เวลาเร็วเกินไปเมื่ออยู่ใกล้เธอ ความสวยของเธอเวลาจะนานเท่าไรไม่เคยพอ อยากเปลี่ยนเข็มวินาทีเป็นเข็มสั้น อยากเปลี่ยนหนึ่งวันให้เป็นหนึ่งเดือน อยากอยู่จนมองดวงดาวที่กลาดเกลื่อน ค่อยๆเลือนจางหายไป จะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเพราะแสนสุขใจและเพลิดเพลินได้โปรดเวลาค่อยๆดำเนิน แต่เธอเมาเกินจนหลับไป